Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับ รุ่นนี้ คันนี้ทุกอย่างตามที่วางไว้นะครับ หมดสภาพแล้ว คันนี้เปลี่ยนเป็น อี บี ซี Yellow Stuff นะครับ ว่าต้องการประสิทธิภาพการเบรกที่ดีกว่าเดิม เปลี่ยนหมดนี่กลับไปใช้ได้อีกนานนะครับ เดี๋ยว Motion Garage เราจัดการให้แป๊บเดียวเสร็จ Motion Garage สวัสดีครับ ด้านข้างของผมนะครับ เรามี Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับ รุ่นนี้นะ เรียกได้ว่าหลายๆคันเนี่ยใช้กันคุ้มมากเลยนะ คันนี้ทุกอย่างตามที่วางไว้นะครับ หมดสภาพแล้วนะ คันนี้วิ่งจะแสนแล้วล่ะ ก็จะมีผ้าเบรกนะ คันนี้เปลี่ยนเป็น อี บี ซี Yellow Stuff นะครับ ว่าต้องการประสิทธิภาพการเบรกที่ดีกว่าเดิมนะ แล้วก็ coolant นะครับ ก็ถึงวาระการเปลี่ยนแล้วเพื่อป้องกันการกัดกร่อนในระบบเครื่องยนต์และหม้อน้ำนะครับผม ที่ปัดน้ำฝนนี่เดี๋ยวเข้าหน้าฝนแล้วนะ เดี๋ยวที่ปัดน้ำฝนกันไว้เลย ฝนเริ่มตกแล้วด้วยช่วงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็น Moty's เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ นะ มากรองน้ำมันเครื่องใหม่ด้วยนะ คันนี้เพื่อการปกป้องที่เหนือกว่านะครับ น้ำมันเบรกเป็น TRW ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ ตัวนี้สองขวดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายนะ เป็นของเบนซ์แท้เลยนะครับ กรองแอร์ตัวในก็เป็นของเบนซ์แท้เช่นกันนะ เปลี่ยนหมดนี่กลับไปใช้ได้อีกนานนะครับ เดี๋ยว Motion Garage เราจัดการให้แป๊บเดียวเสร็จครับผม